ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม แกะหนึ่งตัวหลงหายไป แต่ผู้เลี้ยงแสนเสียดาย จึงออกตามทั่วภูเขาและลำเนาไพร แกะทั้งหลายเขาทิ้งไว้ และออกตามหาแกะนั้น เมื่อพบแล้วแบกกลับบ้านด้วยใจยินดี เป็นเช่นนี้ในสวรรค์แสนยินดี หากใครมีคนกลับใจเพียงคนเดียวก็แสนยินดี พระเยซูรักคนบาป ให้โอกาสกลับใจใหม่ และบัดนี้ขอเชิญท่านได้ตัดสินใจ จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า